Pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mookie Channel Germany วันนี้จะพาลูกมาเดินเล่นค่ะไปเดินเล่นด้วยกันค่ะอากาศดีมากวันนี้ หนูเจออะไร อ๋อ โหเยอะแยะเลยเนาะเขาเรียกอะไรนะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเนี่ยลูก ครับ อะไรเนี่ยไหนหนู ไปย่างหมาม่าไปแล้วนะ มาไปแล้วนะ กุ๊กกุ๊ก ค่ะค่ะ
So, jetzt. So leise, ne?
อืม แอบยืน <laughs> แอบยืนอึเงียบๆคนเดียว <laughs> เอาหาโอมาเลยโอมาอยู่ไหน ไปเดินไปลูกป่ะ ไปดูแมคโครสิป่ะดูรถแมคโครนั่นป่ะ
Gelbe Blümchen, ne? Hast du gefunden?
ดอกไม้อะลูก หนูไม่ทำมัน พังนะห้ามเด็ดนะลูก โอ้หนาวลม Windig เนาะขายเป็น windig Ich hab andere Muster mitนะมุติ Habe ich andere Muster
Okay, jetzt noch.
Für Parken นะ ครับ หนูเจออ๋อเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเรียกเฟิร์นเหรอพวกเฟิร์นใช่ไหม เฟิร์นมันขึ้นตามต้นไม้อะลูก ไปยังครับ ไปยัง ไปเถอะปะโอ้มารอแล้วนุ่น ไปเร็วโอมามาแล้วนุ่นไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มานะแม่ช่วยไม่ทันนะ ฝรั่งน้อยกลัวเฮลิคอปเตอร์ ช่วงนี้มุกก็เบื่อมากๆเลยค่ะ กับนโยบายล็อกดาวน์ช่วงโควิดนะคะ เดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยวก็ให้ปิดนะคะ ร้านทำการต่างๆ มุกก็เครียดเนาะ ในการทำนัดลูกค้า เดี๋ยวก็หยุดต้องยกเลิกลูกค้า มาตรการเขา ไม่แน่นอนสักทีนะคะ มุกคิดว่าถ้าจะปิดก็สั่งปิดไปเลย ไม่ใช่ว่าเปิดเปิดปิดปิด เดี๋ยวก็ให้รอฟังข้อมูล ของเมืองนั้นเมืองนี้ของเมืองตัวเองนะคะ มันทำให้การทำงานทำธุรกิจต่างๆ ติดขัดไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้มุกก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะมานั่งทำวิดีโอนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆรับชมก็อยากให้มีความสุขในการชม แล้วก็ได้ข้อมูลดีๆนะคะ เอาไว้มีโอกาส แล้วก็ให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ มุกก็จะมาทำวิดีโอเรื่อยๆล่ะค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mookie Channel Germany นะคะ วันนี้ก็ผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะ พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวด้วยกันเนาะ ดูฝรั่งน้อยเพลินตาเพลินใจค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพื่อนๆพักผ่อนหย่อนใจไปกับ Mookie Channel Germany นะคะ ดูสภาพอากาศวันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะคะ พา ฝรั่งน้อยมาดูพวกรถตักรถแมคโครนะคะ แถวแถวบริเวณนี้ก็คือเขากำลังจะสร้างเป็นหมู่บ้าน ก็เลยมีรถแมคโคร มีรถตักดินอะไรเงี้ยเขาชอบดูค่ะ ฝรั่งน้อย ไหนปากกาลูกไหนแมคโคร ไหนแมคโครอยู่ไหน หนูปากกายะ ดัสปากกาเนาะ แมคโครคันใหญ่เลยเนาะ ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Mookie Channel Germany ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ